ololer นะฮะอาจจะเล่นในโหมด hardcore กัน นี่แบบล็อกนะฮะ กดตัวอะไรวะ กดตัวเล็กเพื่อดูของ โอ้ไม่ไหวแหละ ก่อนอื่นเราต้องดูแบบช็อตๆก่อนนะฮะ ตัว G ตัว E ตัว E นะเพื่อดู ใบหน้าหล่อๆของเขา F5 เฮ้ยอะไรอ่ะ F5 ไม่ใช่ อะไรวะ1 4ไม่ใช่ช่างมันเถอะเราไม่ต้องไปดูหน้าหรอก โอเคนะก็ ยังแหลกๆอยู่เกิดในหิมะเลยนะครับ โอ้โห ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ เกมก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะฮะ ก็เวลาทุบของก็ ต้องทุบค้างทุบปล่อยมันไม่ได้มันจะไม่แตก ทุบค้าง รอแตกโป๊ะก็จะมีของหล่นลงมา แล้วของ เฮ้ เล่นใน hardcore mode นะก็จะแนะนำว่าไม่ต้องไป บู๊ไม่ต้องไปอะไรมาก ก็หาที่หลบตัวง่ายๆเช่นในน้ำนะ กลางคืนเราก็ไปอยู่ในน้ำ ไม่ต้อง น้ำออกมา ทำตู้คราฟนะในลักษณะนี้นะ ตู้คราฟมา ใส่ ที่มือ หาไปที่เฮ้ยเฮ้ยเยส เจอวัวเจอวัว นี่อยู่สองตัว วัวหลับ ก็ ร้องหาพ่อ เฮ้ยต้นนี้มันต้นอะไรวะ อ๋อ จุดรูปร่าง โอ้โหเริ่มไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมันจะกระตุกไหม สัตว์เอ้ยมันกระตุกอ่ะวัวหนี โอ้ วัวหายไปเลย เจอวัวแล้วเจอวัวแล้ว อะไรอ่ะ วัว วัววัว เราต้องหาเนื้อนี่ฮะได้เนื้อแล้วเยี่ยมไปเลย เยี่ยมฮะ อ๋อปลาหมึก ตรงนี้มีถ้ำด้วยนะฮะเอ้ยเชี่ย ชิบหายแล้วไง นี่เจออะไร iron lion อะไรล่ะ iron เฮ้ยเอากูขึ้นไปไอ้สัตว์เอ้ยเอากูขึ้นไป no เฮ้ยชิบหายแล้วอะตกลงมา ตรงนี้สร้างบ้านเลยเอ้ยตรงนี้เป็นบ้านก็ได้มั้ง เท่เลย ขึ้นได้นะฮะจะขึ้นได้แล้วครับ โอ้ โห ข้างล่างมีของด้วยนะก่อนอื่นเราก็ต้อง น้ำครับ ปาบ ไม่ถึง ต้องทำให้น้ำมันไหลลงไปเส้นเดียวพอ จะเป็นลำบากไม่เป็นลำบาก ไม่ช่วยอะไรเลย น้ำก็ ไหลไปหมดแล้วนะฮะ ดูนู่นดิ ข้างล่างนะโอ้โหลึกพอสมควร มันมีโอ้โหมีงูหลาม เฮ้ยโอ้ยซอมบี้เยส แล้วกูจะขึ้นไง พื้นที่บ้านเราจะอยู่แถวๆนี้ครับได้ขุดลงไปข้างล่างได้ โอ้จะเลย ก่อนอื่นเราก็ต้อง ทำที่ขุดไม้ สักเอามาสัก8 อัน โอเค เราก็ได้บ้านหนึ่งหลังแล้วนะฮะนี่ก็อุ้ยเจอนี่แล้ว ก่อนอื่นก็ เจอถ่านนะครับ ก็ทำง่ายๆครับ ทำให้มันดูเป็นรูป จอบ ขวาน เรียบร้อยครับปุ๊บออกมา ก็ ขุดไป โอ้มี ถ่านพวกนี้สำคัญนะครับในกลางคืนนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก แล้วก็โอ้โหเจอเยอะเลยการย่างหมูย่างอะไรด้วยนะครับ บางคนเก็บไว้ ใช้ในยามจำเป็นได้ กูได้ยินเสียงซอมบี้แล้ว สัตว์เอ้ย หลุดออกมาเลย นอนชัดเลยตรงนี้นอนไม่ได้ด้วยนะครับ จะมีเสียง คุณซอม เยอะจังวะ นี่แบบ hardcore นี่ถ้าเกิดเราตายแล้วทุกอย่างที่เราแบบสร้างไปทำอะไรไปก็จะหายหมดเลยด้วยนะครับ ซึ่งต้องระวัง ให้ดีด้วย โอเคนะครับ เจอถ่านมาเยอะ ได้มา17ชิ้นกันเลยเดียว วิธีสร้างไฟก็แค่เอาไม้สติ๊กแล้วก็ ใส่ข้างบน ได้ไฟมาแล้วครับ แบ่ง รอยแล้วก็ โหสว่างเจ็ดจ้า เรียบร้อยครับโอ้โหความสวยงาม ทำเตาเผานะก็ เดี๋ยวรางนะครับ ข้างบน เอาเนื้อไปเผานะครับเนื้อไปเผา สลับกัน เนื้อโอเค ก็ท้องฟ้าข้างนอกยังแจ่มใส อยากลงไปข้างล่างมากเลย จะรู้มีอะไร สัตว์ได้ติดใจเลย ไปค่อยๆครับ โอ้โหเราเจอบุคคลในตำนานครับ ท่านคีป เจอแมลงมุมขยุ่ม แมลงมุมน้อย คอยรัก โอ้โหสองตัว สามโอ้โห creeper อีกง่ายแล้ว ประเทศนี้ไม่ปลอดภัย creeper ด้วยอ่ะโอ้โห ตรงที่กูอยู่นี่มันอะไรวะเนี่ย อันตรายจริงๆ ก็สร้างประตูไว้ฮะ เดี๋ยววันดีคืนดี creeper เดินเข้าบ้านอันตราย โอ้โหเยี่ยมเลยครับ เรียบร้อยครับบ้าน บ้านก็ได้นะครับ เราจะได้เนื้อหมูมา เนื้อวัวเนื้อวัว แต่จริงๆผมไม่กินเนื้อวัว ไม่อยากลงมาแล้วอยู่ในบ้านดีกว่า ยังอยู่ที่เดิมนะ creeper กับคุณ ตนุมี Enderman ด้วยนะครับ ต้องช้าหน่อย นะ สนนะสน โอ้เชี่ยสองอันเลย เผื่อเขาอาจจะหิวนะแล้วก็ให้ไอ้นี่เข้าไปนะ เข้าไป กินมาวะ ไม่กินเหรอ โอ้เสียดายของ ใช้ไม้หมด ทรัพยากรธรรมชาติ โอ้ เกือบ ก็รู้สึก โอ้ยกูว่าแล้วไง ว่าแล้ว ยังนอนไม่ได้นะครับก็ สำหรับนี้ก็เป็นคืนแรกนะฮะเรายังไม่มีที่นอน ก็ เป็นบ้าน ไม้หลัง เอาเสียงนี่ เชี่ยมึงแดกมาม่าไงวะฟูที่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีดาบด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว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  มึงเข้าบ้านไม่ได้แล้วบ้านกูเล็ก ดาบไหนวะ ดาบนี่นะดาบแล้วก็ เอาไป ตีไก่ มาดิ มาสัตว์เอ้ยมาดิ มาดิ โอ้ย ไม่มีอะไร ที่เห็นม่วงๆนะชาวเกย์ โอ้ย เสียงอะไรวะ ข้างบนเหรอ ที่เดินเข้าบ้านไปปึ๊บตัวเบลเลอร์ ยามราตรีเราก็จะ กินเนื้อวัว เวลาแล้วออกไปบู๊ด้วย ไปไล่ล่า อามาเกดอน เดี๋ยว ลองปรับฝั่งนี้ นี่ไงโธ่เอ้ย คุณแก เสร็จกูมาแล้ว ต้องการคุณแกะ ถึง2ตัวเลยนะครับ นี่คืออะไร นี่บูปีนเถาวัลย์ได้ด้วย ไม่ธรรมดา ปีนเถาวัลย์นี่ข้างบนนะโอ้โหปีนเถาวัลย์ได้ด้วยอ่ะ กระโดดกระโดดกระโดดไม่ถึงอ่ะ เอ้าหายแล้ว โอ้ภาคนี้ก็มีปีนเถาวัลย์เพิ่มขึ้นมา 1.2.3 อะไรของเขา 1 2 3นั่นแหละ ต้อง ดูระยะที่ ดีกว่านี้ ค่อนข้างตลอด ตรงนู้นตัวอะไรอะ อะไรอะ ชิบหาย Enderman เย็ด กระเพาะไก่ <laughs> ลงแบบล็อกๆครับอ้อยเชี่ยแม่งไม่ลงน้ำ เลย เจ็บตูดเลย โอ้เขายังอยู่ที่เดิมนะเขามั่นใจในจุดยืนมากนะ ผมสงสารมากเลยต้องไปช่วย เปิด ต้องระวังอย่าให้ตายครับเล่นหมดนี้ หมูก็ไม่มีแล้ว เอาวะ เฮ้ยไม่ใช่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 โอ้โหเกือบแล้ว เกือบแล้ว ololer นี่ฮะเราจะเห็นใบหน้าเขายิ้มแย้มแจ่มใส มาช่วยกูแล้ว ปลอดภัยไหม เดี๋ยววิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเชี่ยตีไม่โดนวะ ตีโดนตีโดนงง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 เงอไปดิ มาเด็ กูออกยิงนะ มาดิ มาเด็ กากว่ะ มาดิ มาดิ ไอ้สัตว์เลยเอ้าชิบหายแล้ว โอ้ กากว่ะ โอ้ ขึ้นไงวะ โอเคฮะไม้พังแล้วพอดีไปเลย ลง ตรงนี้นะฮะ เฮ้ย อ๋อเจ็บตูดเฮ้ย Enderman ใช่แล้วฟันตัวฟันตัว ฟันปักฟันปัก อ๋องงง ถ้าเรามองหน้า Enderman มันจะเดินมาหาเอาชิบหายแล้ว ทำไมเนี่ย ต้องชิดริมครับ Enderman มาได้ทุกทิศนะครับ เจอ Enderman วิธี เราปุ๊บปุ๊บมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถ้ามองหน้ามันมันจะไม่เข้ามาครับ ผมก็แค่ลงมาเก็บ ของนะครับ แต่เสียงรำคาญคนกินมาม่ามากเลยเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ได้ไอรอน ผมไม่อยากลุยแล้วอะ ตรงนี้ทำไมให้เด็กวิ่งเล่นนะครับวิ่งวนๆ เมาไม่แรงเกิน โอเคครับตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์ดี อ๋อเช้าแล้วนะครับถือว่า เราผ่านค่ำคืนแรกไปได้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบรายการ คลิปแรก เพียงเท่านี้ นี่ อ๋อมันไม่ได้หมึกเหรออ๋อได้แล้ว นี่สองอันนะ งานต่อครับ ไก่ที่ดี ต้องโดนตีสองครั้ง เขาเรียกว่าตายแล้ว กินทั้งวัน กินด้านหลังได้ปะวะ วันไม่ได้โอ้ย เอา และโอ้ ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ